สวัสดีครับ วันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาพวกเราไปเรียนรู้การย้ายแอป G wallet หรือว่าแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยปัจจุบันนี้มีหลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะว่าการย้ายแอปเป๋าตังเนี่ยนะครับไปอีกเครื่องหนึ่งทำอย่างไรนะสมมติว่าเครื่องผมพังหรือว่าอยากจะย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งอะไรประมาณนี้นะยกตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็ไปที่ Play Store สมมติว่าบนโทรศัพท์ของเรายังไม่มีแอปเป๋าตังนั่นเองนะเสร็จแล้วเราก็กดในช่องคำว่าค้นหาแอปและเกมในส่วนนี้นะครับ กด1ครั้ง เสร็จแล้วก็พิมพ์นะพิมพ์ว่าเป๋าตังนะครับถ้าระบบโชว์ลักษณะนี้ให้เรากดที่คำว่าเป๋าตังในส่วนนี้ได้เลย แต่ถ้าระบบไม่โชว์ลักษณะนี้ทำยังไงนะครับ เราก็พิมพ์จนครบเลยนะครับ เป๋าตังกรณีที่ระบบไม่โชว์ตรงนี้นะครับอพอเราพิมพ์เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็กดที่แว่นขยายนะครับ ด้านล่างตรงนี้พิงแอปเป๋าตังนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วให้เราทำการกดที่คำว่าติดตั้งนะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ 37.69 เมกะไบต์นะครับ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ สามารถที่จะติดตั้งบนเครื่องทั่วไปได้นั่นเองปุ๊บดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือระบบจะทำการติดตั้งแอปตัวนี้บนสมาร์ทโฟนของเรา หรือว่าบนโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง ตอนนี้ก็กำลังติดตั้ง การดาวน์โหลดแล้วก็การติดตั้งเนี้ยขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ต 2 ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของเรานั่นเองนะครับ ว่ามีพื้นที่หรือว่าความเร็วอะไรต่างๆนะครับ บนสมาร์ทโฟนของเราโอเคนะครับอันนี้คือการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือออกไปเลยนะครับ ย้อนกลับไปเลยออกจากแอป Play Store ในส่วนนี้ได้เลยนะครับฟิงระบบก็จะโชว์นะครับ บนหน้าจอสมาร์ทโฟนของเราทันทีเลยว่าเป๋าตังนะถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์อีกแบบหนึ่งก็อาจจะโชว์อีกที่หนึ่งก็คือค้นหาบนหน้าจอของเราอะตัวนี้นะครับระบบติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือกดเข้าไปที่แอปได้เลยนะครับ กดเข้าไปผมเลื่อนผมจะย้ายแอปไปกลางๆนะครับ กดค้างไว้ปิ้งนี่ย้ายมาไว้ตรงนี้ปึ๊บนะครับ อันนี้คือการย้ายแอปต่างๆนะครับบนสมาร์ทโฟนพอดีผมใช้ยี่ห้อ Vigo นะครับ ก็คือใช้ง่าย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เราทำการกดที่แอปเป๋าตังได้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้งปิ้งแอปพลิเคชันของเป๋าตังก็จะเปิดขึ้นมาทันทีเลย เสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าถัดไปตัวเนี้ย ขั้นตอนต่อไปนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้ผมไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับผมใช้ Wi-Fi อย่างเดียวนะ เครื่องนี้นะครับคือผมไม่ได้ใช้งานนั่นเองนะขั้นตอนต่อไปก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการลงทะเบียนไว้แล้วนะครับบนแอปเป๋าตังนะใครที่ลงทะเบียนผ่านแล้วก็คือกรณีที่ย้ายเครื่องนั่นเองต้องใช้เบอร์เดียวกันนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับที่ทำการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับอันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงทะเบียนไว้นะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือขอรหัส OTP นะครับกดที่ปุ่มขอรหัส OTP ระบบก็จะส่งไปอีกเครื่องหนึ่งของผมนะครับที่ผมใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับมาแล้วนะครับมาแล้วมาที่เครื่องของผมอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมก็ใส่รหัส OTP นะครับในช่องนี้พิมพ์ เข้าไปนะครับ 5 9 4 8 ถ้าเราพิมพ์ระบบถูกต้องทั้งหมดนะครับระบบก็จะเปิดหน้าต่างข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขต่างๆขั้นตอนต่อไปก็คือเรากดเลือกนะครับที่คำว่ายอมรับเงื่อนไขในการใช้บริการนะครับกดหนึ่งครั้งปิ้ง ขั้นตอนต่อไปก็คือ กดปุ่มตกลงด้านล่างเลยนะครับปิ้ง ขั้นตอนต่อไปก็คือระบุรหัสพิน 6 หลักด้วยกันนั่นเองรหัสพินตัวนี้ก็คือรหัสที่เราเคยกำหนดไว้บนอีกเครื่องหนึ่งเราจะมาใช้อีกเครื่องหนึ่งก็คือต้องเอารหัสเดิมนั่นเองนะ โอเคเนาะผมก็ยังจำได้อยู่นะครับก็ในการใส่รหัสพินเนี่ยผมขออนุญาตไม่ให้มองเห็นนะครับว่าผมใส่ตัวอะไรไปบ้างนะครับ ถ้ารหัสพินของเราถูกต้องนะครับระบบก็จะเปิด เข้าไปในส่วนของ ระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับกดตกลงเพื่อใช้เป๋าตังนะครับถ้าเครื่องคนไหนนะครับที่รองรับระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับก็สามารถที่จะเปิดในส่วนนี้ได้เวลาเราใช้งานก็คือใช้แค่ สแกนลายนิ้วมือตัวเนี้ยในการเข้าระบบแล้วก็ซื้อของอะไรต่างๆก็ใช้แค่สแกนลายนิ้วมือในส่วนนี้นะครับผมจะไม่ใช้นะครับระบบสแกนลายนิ้วมือก็คือจำรหัสพินเอาก็พอก็กดที่คำว่ายกเลิกนะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับในการย้ายเครื่องเท่านี้เองก็สามารถที่จะไปใช้บนโทรศัพท์เครื่องอื่นๆได้เลยตรงนี้เราก็กดเข้าไปที่ G Wallet ปิ้งเนี่ยยอดเงินก็เหมือนเดิมนะครับบนอีกเครื่องหนึ่งนั่นเองเท่านี้เองเราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับในการ ซื้อของต่างๆได้บนโทรศัพท์เครื่องใหม่ทันทีเลยโอเคนะครับถ้าไม่ใช้งานก็ย้อนออกไปเลยนะครับปิ้งย้อนออกไปจากแอปปิดแอปเลยนะครับก็คิดว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ